สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับรถดีอยากขายของเรานะครับพามาดูนะครับรถ SUV นะครับเป็น C SUV นะเป็น SUV ขนาดกลางนะครับที่บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับการดีไซน์ภายนอกภายในถือว่ากลมกล่อมนะครับน่าขับขี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้ราคาบอกเลยว่าด้วยออปชั่นด้วยการดีไซน์ด้วยทุกอย่างแล้วราคามือ2เนี่ย แค่ 800,000 กว่าบาทเองนะแต่ได้ออปชั่นเต็มๆเลยนะครับสำหรับรถอยู่ตรงหน้าผมกับตากล้องสุดหล่อของเราคันนี้คือ MG HS นะครับ MG HS นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบ รถคันนี้ครับคู่แข่งหรือแบรนด์หลักๆของเขาที่เราจะพอเทียบเคียงได้ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็น CRV นะครับ Mazda CX-5 นะครับหรือ CX-5 รวมถึง Captiva Nissan ก็จะเป็น X-Trail นะครับที่เป็นคู่แข่งของเขานะครับใน segment นี้นะครับนี่เป็นรถยนต์มือ2นะครับที่ราคาบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่แรงไม่แพงนะรถคันที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้เป็นมือ2ที่วิ่งยังไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับราคาเพียงแค่8ราคานะครับเพียงแค่ 800,000 นะครับ 28,000 บาทนะครับกับรถไมล์เพียงแค่ 8,600 กว่ากิโล ไมล์แท้ไม่เขี่ยไม่กอและเป็นรถมือเดียวมานะครับรถคันนี้สภาพภายนอก เป็นสีดำล้วนครับภายในเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูรถคันนี้กันว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรนะครับรถคันนี้เป็นสินค้าเข้าใหม่นะครับเราพร้อมขายกุญแจครบ2ชุดนะครับมี BookService นะครับเข้าศูนย์ ระยะแรกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะรถเพียงแค่ 8,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับออปชั่นเต็มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกของรถคันนี้ครับเมื่อกี้แจ้งแล้วว่าเป็นสีดำล้วนนะครับข้างหน้ารถคันนี้ครับไฟด้านหน้าน้องอู่ซูมไฟด้านหน้าของรถนี้นะครับเป็นไฟแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับไฟเลี้ยวของเขารถคันไฟเลี้ยวแบบเส้นนะครับเป็น sequential light นะครับแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีที่ครอบไฟตัดหมอกเป็นอลูมิเนียมขนาดใหญ่นะรถคันนี้สวยครับกระจังหน้ารถคันนี้ด้วยเอกลักษณ์ก็เป็นกระจังหน้าแบบ MG ไม่ว่า MG3 นะครับหรือ MG ZS HS นี่ก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับลักษณะเดียวกันรถคันนี้ เต็มแต่เมื่อกี้บอกแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ไฟหน้าเลี้ยวไฟเลี้ยวเขาเป็นไฟเลี้ยวแบบเส้นนะครับรวมมาถึงกระจังหน้าตรงกลางที่เขียนคำว่า MG ตรงนี้มีเรดาร์นะครับมีเรดาร์ให้มารวมถึงมีกล้องหน้าให้มาด้วยนะครับรถคันนี้ สามารถใช้งานแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เราบอกได้เลยนะว่ารถราคาแค่ 800,000 กว่าบาทมือ 2 คุณได้ Adaptive มาถือว่าก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ กับรถราคาเพียงแค่ 800,000 กว่าบาท ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ รถคันนี้เริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของรถคันนี้ครับ ค่อยๆไปนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรถคันนี้ครับ ล้อครับแม็กของเขาเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นแม็กคู่ 5 ก้าน แม็กคู่ 5 ก้าน เป็นลายแบบ ค่อนข้างที่จะดีไซน์ออกมาได้พลิ้วไหวนะครับ เวลาเรามองแล้วเรารู้สึกว่ารถคันนี้เราอยากขับเลยนะ ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ยางใช้ต่อรถคันนี้ใช้ ที่ น้องๆป้ายแดงวิ่งมาเพียงแค่ 8,600 โลนะครับ รถคันนี้มีกล้องนะครับบริเวณกระจกมองข้างรถคันนี้มีกล้องครับ กล้องนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ รถคันนี้นะครับ กล้องเอาไว้ในส่วนของ กล้องมองรถ 360 องศา รถคันนี้สามารถมองได้ถึง 360 องศานะ เวลาใช้งานเวลาเราเข้าจอด หรือเวลาเราจะถอยมันจะตัดภาพออกมาเป็นภาพ 3D นะครับ เป็นภาพแบบ 3D แบบ เป็นกล้อง 360 องศา รถคันนี้ที่จับประตูเป็นแบบ keyless go นะครับคล้องแขนคล้องมือก็เปิดอัตโนมัติครับ รถคันนี้สวยครับ กระจกรถคันนี้ฟิล์มสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่ขอบของกระจกมีเส้นสแตนเลสนะโครเมียมนะครับทำให้รถตัดสีดำและดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะ รถมือ 2 สวยๆอีกคันหนึ่งกับราคาเพียงแค่ 828,000 บาทนะครับ สวยทั้งคันครับ เมื่อกี้เราแจ้งแล้วนะว่าเป็นรถมือเดียว 8,000 โลนะครับ เช็คศูนย์ระยะแรกเข้ามาแล้ว รถคันนี้มีระบบ i-SMART เนาะ สามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ด้านหลังของรถคันนี้ไฟก็สวยไม่แพ้กันครับ ไฟรถคันนี้ก็ มองไปก็อาจจะเหมือนค่ายรถยุโรปนะครับ ไฟเลี้ยวของเขาเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เป็นไฟเส้นนะ และรถคันนี้มีกล้องมองหลังมาประตูรถคันนี้ประตูหลังนะครับ เป็นประตูแบบไฟฟ้าทั้งเปิดและปิดนะครับผมด้านบนมีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้มานะครับ ถือว่าสวยรถคันนี้ที่สำคัญครับ ผมบอกเลยในเรื่องความ safety เขามีเซ็นเซอร์หน้าและข้างหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้อีก 4 จุดนะครับ รถคันนี้เวลาเราขับนะครับได้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับในเรื่องของเวลาเราออกนอกเลนนะครับ รถคันนี้สามารถที่จะดึงเรานะครับออกส่งสัญญาณ หรือว่าพวงมาลัยก็จะสั่นเนาะก็จะสามารถที่จะเตือนเราได้นะครับว่าเราออกนอกเลนแล้ว และรถคันนี้ ยังเป็นรถที่มีกิมมิคอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ มีปุ่ม super sport นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันครับ ในส่วนของด้านหลังของรถคันนี้ มียางอะไหล่ให้มานะครับ ไม่มีชุดซ่อมนะ เป็นชุดยางอะไหล่ให้มานะครับ รถคันนี้นั่งทางด้านหลังถือว่าค่อนข้างกว้างๆขวางๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเบาะรถคันนี้ด้านในกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับ อ่ะนี่คือสภาพด้านในของเขานะครับ เบาะหน้าเบาะหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตามสเปคนั่งได้ 5 ที่นั่งผมว่า 4 ที่นั่งหลวมๆ สบายๆ legroom headroom ลองมาแล้วนะครับ ถือว่าอยู่ใน คนตัวใหญ่นั่งไม่เบื่อนะครับ แล้วสามารถปรับได้นะครับ ปรับเบาะด้านหลังได้นะครับ 60 40 รถคันนี้มีแอร์หลังให้มา 2 จุดนะครับ และบริเวณแผงประตูรถคันนี้ วัสดุของเขานะครับเป็น soft touch นะครับ สีแดงสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงสปอร์ตครับมองภายในนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ให้ซันรูฟมาด้วยนะ ผมบอกเราตั้งแต่เปิดต้นคลิปแล้วรถคันนี้ราคา 828,000 บาท แต่ให้ออปชั่นมาแบบล้นๆนะครับ ไม่โล้นนะ ให้ออปชั่นมาแบบล้นๆ ไม่โล้นนะครับ ใครสนใจเป็นเจ้าของรถคันนี้โทรมา รถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ 0628242551 นะครับ รถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดนะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มามองภายในนิดนึงครับ ตรงกลางครับมีจอขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้เล่นโหสารพัดนะ เป็นทั้งแผนที่นะครับ เป็นทั้งกล้อง 360 องศา เป็นทั้งมัลติมีเดียต่างๆนะครับ กล้องขนาด 10 นิ้วนะครับ แอร์รถคันนี้ด้านหน้าแอร์มี 4 ช่องนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดให้มานะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แยกอิสระซ้ายขวา ช่องแอร์ให้มาด้านหน้าทั้งหมด 4 ช่อง เบาะบอกเลยว่านั่งสบายนะครับ เบาะสปอร์ตน้องอูลองซูมพนักของเบาะนิดนึงครับ เห็นไหมเหมือนคล้ายๆ bucket seat เลยนะครับ บอกเลยว่านั่งโอบเลยนะครับ เบาะรถคันนี้นะครับ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งด้านหน้าเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันเร่งครับ แป้นคันเร่งที่เหยียบเป็นแบบสปอร์ตนะ เป็นแบบสปอร์ตนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มีเส้นยางเนาะ ทำให้เราไม่ลื่นนะครับ เวลาขับ และที่สำคัญรถคันนี้ ด้วยเทคโนโลยีของเขา ผมมองว่า ช่วงล่างเนี่ย ถ้าใครได้ลองแล้วก็จะรู้ว่าค่อนข้างนุ่มนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยหนังแบบ multifunction นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่เป็นกิมมิคของเขานะครับ คือปุ่ม Super Sport ที่สำคัญรถคันนี้ สามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับ บนแป้นที่เรียกว่า Paddle Shift ให้มาด้วยนะครับ รถคันนี้ Start นะครับ ด้วยปุ่ม Push Start นะครับ เรามีกุญแจให้ 2 ดอกครบนะครับ กับราคารถคันนี้ครับ 828,000 บาทนะครับ วัสดุข้างในผมบอกเลยว่า ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นวัสดุที่ดี การตัดเย็บการประกอบของรถคันนี้มองด้วยสายตาและเข้าไปนั่งแล้วถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับ เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ แรงม้านะประมาณแรงม้าตามสเปคนะครับ 156 แรงม้านะ แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ ด้านบนของรถคันนี้ครับ มี roof rack นะครับ มี roof rack สีเทานะ ด้านบนของรถคันนี้ครับ มี roof rack นะครับ สีเทานะทั้ง 2 ด้านนะครับ แล้วก็มีเสาคีบฉลามนะครับ ซึ่งเป็นเสาสัญญาณนะครับ ถือว่าก็ออกแบบสวยครับ ด้วยรถคันนี้หาใครหาสีดำด้วยผมว่า ค่อนข้าง match นะครับ สีดำก็ไม่ได้ว่าหายาก มาหาง่ายมากนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะในตลาดรถยนต์มือสองนะครับ อันนี้คือสเปคคร่าวๆของรถคันนี้นะครับ เป็นกล้อง 360 องศาให้มานะครับ ตัด ภาพเป็นแบบ 3D นะ ใครที่เคยได้ลองใช้ หรือเคยได้ดูรีวิวมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าน่าสนใจนะครับกับรถคันนี้นะครับ ไฟหน้ารถคันนี้เราแจ้งแล้วนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ ไฟเส้นนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะ สวยๆเลยเหมือนรถยุโรปเลยนะครับอ่ะเราเดี๋ยวเรามาดูรถสเปครถคันนี้ก่อนจบครับ รถคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเทอร์โบนะครับ 1,500 ซีซีเทอร์โบ ในส่วนของระบบเบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็รถคันนี้แจ้งแล้วนะครับ แรงม้าของเขานะครับ แรงม้าสูงสุดให้อยู่ที่ประมาณ 160 นะครับ แรงม้าแรงบิดสูงสุดให้อยู่ที่ 250 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 1,500 ซีซีเทอร์โบนะ รถคันนี้ตามสเปคครับ ที่นั่งก็คือ 5 ที่นั่ง ผมว่านั่ง 4 ที่นั่งกำลังดี legroom headroom รถคันนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่แล้วก็ค่อนข้างกว้าง ถ้าเทียบกับในรถ segment เดียวกัน ผมมองว่าด้วยราคาขนาดนี้ ซื้อไปเถอะครับ ผมมองว่าถ้าไม่ติดแบรนด์จนเกินไป ออปชันที่ให้มานะครับ รูปทรงของรถที่ได้ไปนะครับ รวมถึงประสิทธิภาพของรถถือว่า not bad ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยซ้ำนะครับ ก็ใครสนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ 0628242551 นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลย ส่วนใครที่เพิ่งติดตามรถดีอยากขายของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เราจะมากับรถสวยๆ ดีๆ คุณภาพดีจากผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้อย่างนี้ครับ มาเรื่อยๆนะครับ ผมแจ้งเลยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ รถดีอยากขายขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ